สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีมารีวิวรถเข้าใหม่กันอีกแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Revo สองจุด สี่ จี Prerunner นะคะ รถปี สองพันสิบแปด รถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้รถสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ สวยกริบแบบที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ เดี๋ยวยังไงบีแจ้งราคาใต้โพสต์นะคะ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ หยิบมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราเริ่มกันจากด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ running light ไฟตัดหมอกกระจังหน้าเป็นลายรังผึ้งนะคะ ตรงกลางประดับด้วยโลโก้สัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะล้อแม็กเป็นล้ออลลอยเดิมจากโรงงานนะคะ กับคู่กับยางดอกลึกๆ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย มาพร้อมกับชุดบันไดข้างตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมือจับเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระบะยกสูงสี่ประตูนะคะอ่าสวยมากนะคะ คันนี้มีกล้องมองหลังให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ได้เป็นรถตัวท็อปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันดีกว่าค่ะเรามาชมด้านในของรถคันนี้นะคะ เบาะคนขับเป็นไฟฟ้าเป็นเบาะหนังสีดำนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบสอง กิโลเมตร ระบบเกียร์ออโต้ ระบบแอร์ออโต้หน้าจอนะคะ เดิมจากโรงงานเลย มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้ารถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพภายในสะอาดสะอ้านเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลย อันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะคะ แต่ว่ายังสวยสวยกริบเหมือนที่คุณลูกค้าได้ชมเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะคะ กับสีกอไม้ไม่มีแน่นอนรถที่ร้านเรานะคะ ด้านในนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารมีที่พักแขนวางแก้วให้เรียบร้อยนะคะ มีแอร์ตรงหัวเข่าให้เรียบร้อยนั่งไปไกลๆไม่ไม่ร้อน ไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวส่วนต่อไปนะคะ บีพาชมในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตร หรือว่าเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ สภาพห้องเครื่องเดิมๆนะคะ ชิ้นส่วนเดิมๆเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก่อนอย่างที่แจ้งไป รอยสีรอย คิว ซี มาร์กจุดต่างๆ จากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ แผ่นกันความร้อน อยู่สวยครบสมบูรณ์สติกเกอร์นะคะ เดิมจากโรงงาน สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะคะคันหน้าเดิมๆไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ ลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง หรือจะกดลิงก์และแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ กดลิงก์และแอดไลน์มาหาบีได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทักรูปขอรูปรถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย สำหรับลูกค้าที่ทักคอมเมนต์ใน YouTube ไปนะคะ บางทีมันแจ้งเตือนช้า ถ้าลูกค้าอยากทราบข้อมูลเร่งด่วนนะคะกดลิงก์และแอดไลน์มาหาบีหรือโทรมาหาบีได้เลยนะคะ ทักเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้สำหรับลูกค้าเขตต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลบีมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศ ทักมาคุยรายละเอียดกันก่อนได้ กรุงเทพปริมณฑลนะคะ ก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้เช่นกัน มีบริการส่งรถให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ทักมาคุยรายละเอียดกับบีได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่G Prerunner รถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ สนใจคันนี้ทักมาได้เลย ชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ เดี๋ยวรีบลงลงคลิปใหม่ๆให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ